แบบทดสอบความสามารถด้านภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 เทคนิคในการทำแบบทดสอบ 1. คำนวณเวลาในการทำข้อสอบในรายวิชานี้ใช้เวลา 60 นาที 2. อ่านแบบทดสอบ 1 รอบ 3. อ่านแบบทดสอบรอบที่ 2 อ่านโจทย์ให้ดีๆ และพิจารณาคำตอบที่ถูกต้อง 4. ถ้าไม่แน่ใจให้ยึดตามความคิดแรกเสมอ 5. ทำข้อที่ทำได้ก่อน 6. ข้อที่ไม่แน่ใจ ทำเครื่องหมายข้อที่ข้ามเอาไว้ด้วยและกลับมาทำอีกครั้ง 7. ตรวจทานข้อสอบก่อนออกจากห้องสอบ ว่าทำเสร็จทุกข้อหรือยัง นิทานแล้วตอบคำถามข้อ 9 ลาตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับคนขายเครื่องเทศ เขาใช้งานมันหนักมาก แต่ให้อาหารน้อย มันจึงขอร้องเทวดา ให้หาเจ้านายคนใหม่ให้ เทวดาจึงให้มันไปอยู่กับคนขายกระเบื้อง เขาใช้งานมันหนักกว่าเดิม มันไปขอร้องเทวดาให้เปลี่ยนเจ้านายอีกครั้ง คราวนี้เทวดาส่งไปอยู่กับคนฟอกหนังสัตว์ ลารู้ตัวว่าตกอยู่ในอันตราย จึงร้องไห้คร่ำครวญและขอกลับไปอยู่กับเจ้านายคนแรก เพราะตายไปยังเหลือหนังหุ้มกระดูก ดีกว่าไม่เหลืออะไรเลย 9. ข้อคิดจากนิทานสอดคล้องกับข้อใด 1. กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ 2. พึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ 3. การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งดี 4. รีบกระทำเมื่อได้รับโอกาส เฉลย ข้อที่ถูกคือข้อ 2 นะครับ เพราะพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่เป็นข้อคิดที่ได้จากเรื่องการกระทำของตนเอง ความแล้วตอบคำถามข้อ 10 การใช้เตารีดไฟฟ้าให้มีอายุยาวนานและประหยัดพลังงานมีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. ตรวจสอบเตารีดอยู่เสมอว่าอยู่ในสภาพพร้อมที่จะใช้งานหรือไม่ เช่น สายไฟฟ้า ตัวเครื่อง 2. ตั้งปุ่มปรับความร้อนให้เหมาะสมกับชนิดของผ้า 3. ไม่ควรพรมน้ำที่เสื้อผ้าจนเปียกแฉะเกินไป และควรรีดผ้าต่อเนื่องให้เสร็จในคราวเดียว 4. ดึงปลั๊กไฟฟ้าออกทุกครั้งก่อนรีดผ้าเสร็จ 2-3 นาที 10. จากข้อความใครปฏิบัติตามคำแนะนำได้เหมาะสม 1. มนตรีรีดชุดนักเรียนวันละชุดทุกวัน 2. มาลีพรมน้ำเสื้อจนเปียกก่อนรีดทุกครั้ง 3. มณีดึงปลั๊กเตารีดออกก่อนรีดเสื้อตัวสุดท้ายเสร็จ 4. มานะตั้งปุ่มปรับความร้อนครั้งเดียวในการรีดผ้าทุกชนิด เฉลย ข้อ 3 ถูก เพราะจากข้อความแนะนำให้ดึงปลั๊กเตารีดออกก่อนรีดผ้าเสร็จ 2-3 นาที การปฏิบัติของมณีจึงเป็นไปตามข้อแนะนำ ส่วนข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 4 ไม่เป็นตามข้อแนะนำ พิจารณาข้อมูลแล้วตอบคำถามข้อ 11 จากแผนภาพจะเป็นแผนภาพ Mind Mapping หรือแผนผังความคิด การดื่มน้ำให้เพียงพอคืออย่างไร ซึ่งเขาจะแตกแยกออกไป เช่น ลดอาการเครียด ดวงตาดูสดใสมีชีวิตชีวา ลดอาการปวดศีรษะ หัวใจทำงานได้อย่างปกติ สุขภาพไตให้แข็งแรง เพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกาย ทำให้เกิดสมาธิมากขึ้น ข้อ 11 จากข้อมูลกล่าวถึงเรื่องใด 1. โรคที่เกิดจากน้ำดื่ม 2. ประโยชน์ของการดื่มน้ำ 3. แนวปฏิบัติในการดื่มน้ำ 4. ปริมาณของน้ำที่ควรดื่ม เฉลยข้อ 2 ถูกนะครับ ประโยชน์ของการดื่มน้ำ เพราะกล่าวถึงประโยชน์ของการดื่มน้ำทั้งหมดมี 7 ข้อด้วยกัน ส่วนข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 4 ผิดนะครับ พิจารณาภาพแล้วตอบคำถามข้อ 12 13 ผลไม้เพื่อสุขภาพ ส้มช่วยป้องกันการอักเสบ รักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน แก้วมังกร ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือด พลับ ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยลดอาการปวดท้องบิด กีวีช่วยต้านอนุมูลอิสระป้องกันริ้วรอยและลดความแก่ กล้วยช่วยรักษาและบรรเทาอาการท้องผูกและท้องว่าง แอปเปิลช่วยลดคอเลสเตอรอลและช่วยลดความดันโลหิต ใครนำความรู้ที่ได้จากแผนภาพไปใช้ได้ถูกต้อง 1. ลุงตุ๋ยชอบกินแก้วมังกรเพราะเป็นความดันโลหิต 2. ป้าสุนีซื้อกีวีมากินเพื่อช่วยชะลอความแก่ 3. แม่แนะนำให้สมชายกินส้มเพราะท้องเสีย 4. วารีต้องการลดน้ำหนักจึงกินแอปเปิ้ลเฉลยข้อที่ถูกคือข้อ 2 นะครับ เพราะว่ากีวีมีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระและป้องกันริ้วรอยลดความแก่ 13. แผนภาพนี้ให้ความรู้ในเรื่องใด 1. คุณสมบัติของผลไม้ 2. คุณลักษณะของผลไม้ 3. สรรพคุณของผลไม้ 4. คุณภาพของผลไม้เฉลยข้อ 3 ถูกนะครับ เพราะคำว่าสรรพคุณหมายถึงคุณสมบัติของสิ่งที่เป็นยา ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูล ส่วนข้อ 1 คุณสมบัติหมายถึงส่วนที่แบ่งออกไปเป็นพวกชนิด ไม่สอดคล้องกับภาพ ข้อ 2 ผิด เพราะคำว่าคุณลักษณะหมายถึงสมบัติเฉพาะตัว ไม่สอดคล้องกับแผนภาพ 4 ผิด เพราะคำว่าคุณภาพหมายถึงลักษณะที่ดีเด่น ไม่สอดคล้องกับข้อมูล พิจารณาภาพแล้วตอบคำถามข้อ 14 จากภาพนักเรียนจะเห็นว่ามีแผนภาพนาฬิกา แล้วก็จะมีการทำงานแต่ละระยะเวลา 14 ข้อใดไม่ใช่สาระสำคัญที่ได้จากภาพ 1. ความรับผิดชอบ 2. ความมุ่งมั่นตั้งใจ 3. ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 4. ความขยันหมั่นเพียร เฉลย ข้อที่ถูกที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับภาพก็คือข้อ 3 ส่วนข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 4 เป็นสาระสำคัญสอดคล้องกับภาพ เพราะมีความรับผิดชอบมุ่งมั่นตั้งใจ และความเพียรพยายาม พิจารณาภาพแล้วตอบคำถามข้อ 15 จากภาพจะเห็นว่ามีเด็กอยู่ 3 คน โดยมีป๊อปได้พูดว่าเราจะช่วยนะ มีเด็กคนที่ 2 บอกว่าได้สิป๊อป คนที่ 3 พูดว่าดีจังเลย 15 พฤติกรรมของป๊อปในภาพตรงกับข้อใด 1. ความรับผิดชอบ 2. การมีจิตอาสา 3. ความเอื้อเฟื้อ 4. การมีวินัย เฉลยข้อ 2 ถูกนะครับ เพราะว่าการช่วยโดยไม่ถูกบังคับขอร้อง ถือว่าเป็นการมีจิตอาสา พิจารณาข้อความแล้วตอบคำถามข้อ 16 รายการอาหารวันนี้ วงเล็บอาหารชุด วงเล็บปิด 1. ไข่พะโล้ ผัดกะหล่ำปี ลองกอง 2. กระเพราไข่ดาว ส้มเขียวหวาน 3. ผัดผักรวม แกงป่าไก่ เงาะ 4. แกงส้ม ปลาทอด มะละกอสุก 16 ข้อความหมายเลขใดที่ใช้คำที่เขียนสะกดผิด 1. หมายเลข 1 2. หมายเลข 2 3. หมายเลข 3 4. หมายเลข 4 ข้อ 2 ถูกนะครับ คำว่ากระเพราสะกดผิดที่ถูกต้องต้องเป็นกะเพรา พิจารณาประโยคแล้วตอบคำถามข้อ 17 เด็กๆไม่ควรไปเล่นน้ำในสระที่มีจอกแหนเต็มไปหมด 17 ข้อใดมีการใช้คำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ 1. น้องวิ่งเร็วมาก 2. เธอไปเที่ยวกับฉัน 3. เขาบอกว่าจะมาวันนี้ 4. ท่านต้องการพบคุณเดี๋ยวนี้ เฉลย ข้อที่ถูกคือ ข้อ 1 นะครับคำว่าน้อง เป็นคำนามเช่นเดียวกับจอกแหนนะครับ ส่วนตัวลวง ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ผิดนะครับ เพราะว่า เธอ ฉัน เป็นคำสรรพนาม เขาเป็นคำสรรพนาม ท่าน คุณ เป็นคำสรรพนามครับ พิจารณาประโยคและตอบคำถามข้อ 18 แม่ใช้ขันตักน้ำล้างหน้า 18 คำว่าขัน ข้อใดเป็นคำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ 1. นกเขาขันตอนเช้าตรู่ 2. เด็กๆหัวเราะกันอย่างขบขัน 3. งานเลี้ยงคืนนี้มีขันโตกบนโต๊ะ 4. พ่อห้ามเลือดโดยวิธีขันชะเนาะ เฉลย ข้อ 3 ถูกนะครับ เพราะว่าคำว่าขันโตกเป็นคำนาม เช่นเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ ส่วนตัวลวง 1 2 4 เป็นคำกริยา ซึ่งคำกริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการออกมานะครับ อ่านประโยคและตอบคำถามข้อ 19 20 เจ้านกกระจิบเอ๋ย เจ้าก็เล็ก สีก็ไม่สวย เสียงก็ไม่เพราะ ช่างน่าสงสารเสียจริง 19 ข้อความนี้เป็นประโยคชนิดใด 1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคคำถาม 3. ประโยคขอร้อง 4. ประโยคปฏิเสธ เฉลย ข้อ 1 ถูกนะครับ เพราะเป็นข้อความที่กล่าวถึงลักษณะของนกกระจิบ ซึ่งเป็นลักษณะของประโยคบอกเล่า ส่วนตัวลวงข้อ 2 ผิด เพราะใจความเป็นประโยคบอกเล่า ไม่ใช่ประโยคคำถาม 3 ผิด เพราะใจความเป็นประโยคบอกเล่า ไม่ใช่ประโยคขอร้อง 4 ผิด เพราะใจความเป็นประโยคบอกเล่า ไม่ใช่ประโยคปฏิเสธ 20 คำถามในข้อใดจะได้คำตอบจากประโยคข้างต้น 1. นกกระจิบมีสีอะไรบ้าง 2. นกกระจิบอาศัยอยู่ที่ไหน 3. นกกระจิบตัวเล็กเพราะเหตุใด 4. นกกระจิบมีลักษณะอย่างไร เฉลย ข้อ 4 ถูกนะครับ เพราะนกกระจิบมีลักษณะอย่างไรเป็นคำถามที่จะได้คำตอบจากข้อความที่กล่าวถึง ส่วนตัวลวงข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ผิด เพราะเป็นคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้จากข้อความ นักเรียนฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะครับ